ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงที่สองนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศี เมษลัคนาราศีเมษนะคะเมื่อสักครู่ได้ฟังกิจกรรมดีๆไปแล้วนะคะตอนนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวเกี่ยวกับเรื่อง อ่าเรื่องดวงชะตาตอนนี้นะคะว่าจะมีผลอย่างไรบ้างอาจารย์ตอนนี้ราศีเมษน่าสนใจมากตอนนี้เพราะว่าดาวพระมฤตยูกำลังจะโคจร กลับมาอีกครั้งทับลัคนาเกิดนะคะแต่อันดับแรกเอ่อคือท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็สงสัยอาจารย์
ค่ะ
อยากจะรู้ว่าชาวราศีเนี่ย จะชาวราศีเมษกับลัคนาราศีเมษนี่ต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะชาวราศีเมษก็คือที่ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมของทุกปีนะคะ ก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตอยู่ภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวแพะหรือแกะ นะคะ
ค่ะ
ช่วงวันดังกล่าวนะคะ ระยะเวลา สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมดาวพระอาทิตย์นะคะ โคจรเข้าไปอยู่ภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวแพะ
ค่ะ
หรือแกะ เรียกว่าชาวราศี
อ่าแล้วลัคนาคะอาจารย์
เมษ ลัคนาก็คือการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะ และสถานที่เกิดนำมาผูกดวงชะตานะคะ แล้วลัคนาของท่านสถิตที่ราศีเมษตรงนี้ตรงนั้นนะคะ เรียกว่าจุดลัคนากำเนิด ให้ความแม่นยำมากกว่าชาวราศีนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าพอมีจุดลัคนากำเนิดแล้วนะคะก็จะประกอบไปด้วย
ค่ะ
สิบสอง ภพเรือนนะคะ
ค่ะ
สิบสอง เรื่องราวของบุคคลคนนั้นโดยละเอียดค่ะอาจารย์
ค่ะ อ่าเรียกว่าชัดเจนแล้วก็เฉพาะเจาะจงบุคคลนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษคุณลักษณะอาจารย์ที่โดดเด่นแล้วก็ที่น่าสนใจนี่ยังไงบ้างคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะ ตามสัญลักษณ์ราศีในรูปภาพเป็นแพะภูเขานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นแพะหรือแกะแพะภูเขาก็ได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยลักษณะนะคะก็เป็นคนต่อสู้อดทนนะคะ เป็นคนที่ ขยันมุ่งมั่นนะคะ
ค่ะ
เป็นคนที่เรียกว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะได้เก่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่มีโทสะนะคะ ชอบทำมาหากินนะคะ ชอบบุกตะลุย
ค่ะ อืม
นะคะ สังเกตได้แพะภูเขาเนี่ยต้องปีนป่ายต่อสู้อดทนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่แกร่งคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ราศีนะคะ
ค่ะ แล้วก็ เอ่อเป็น ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษอาจารย์
ค่ะ
ลักษณะที่โดดเด่นอีก หมายถึง
ค่ะอีกหนึ่งจุดนะคะ
ค่ะ
ดาวประจำตัวเป็นดาวพระอังคารนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทายกล้าแข็งขยันนะคะ ให้ทายพระอังคารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคน ลัคนาราศีเมษนะคะ เรียกว่าส่วนใหญ่เลย โดยพื้นฐานเนี่ยลักษณะนิสัยจะเป็นคนขยันมุ่งมั่นอดทน
ค่ะ
กระตือรือร้นนะคะ มีโทสะนะคะ เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ
ค่ะ
ทำอะไรก็มักจะเป็นลักษณะ เอ่อ ขวัญใจร้อน
ใจร้อน
แล้วก็คำพูดคำจามักจะเป็นคนที่ขวานผ่าซากเหมือนกันนะคะ
อืม อืม ค่ะ วู่วาม
วู่วามนะคะแล้วก็ทำอะไรเนี่ยมักจะไม่ค่อยยั้งคิด
ค่ะ ค่ะ
ทำไปก่อน แล้วก็
คิดทีหลัง
ค่อยไปคิดทีหลัง แล้วก็ไปแก้ไขปัญหาภายหลังได้สำเร็จ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะคะอาจารย์
ค่ะ อ่าเรียกว่าชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษคุณลักษณะที่โดดเด่นก็จะ มีความเป็นผู้นำสูง เป็นผู้นำในยามวิกฤตแก้ปัญหาได้ดีได้เก่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เรียกว่า กล้าคิด กล้าทำกล้าฝัน
ค่ะ
กล้าทุกอย่าง
กล้าทุกอย่าง
เรียกว่าวู่วาม
ใช่ค่ะ
เออ แล้วก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย
ไม่ยอมแพ้เป็นคนที่เรียกว่าชอบริเริ่ม
ๆเออ
นะคะ เนื่องจากเป็นราศีแรก
เริ่มอ่าราศีเริ่มต้นนะคะอ่า
ในจักรราศีเริ่มต้น
เพราะฉะนั้นก็จะมีความเป็น เป็นผู้นำในยามวิกฤตนั้นได้ดีมากนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษ
ค่ะ
อ่า เรียกว่าเป็นภพตนุของดวงเมืองหรือดวงโลก ซึ่งมีดาวพระอังคารเมื่อสักครู่อาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วว่าเป็นดาวพระอังคารเป็นดาวตนุลักษ์หรือดาวประจำตัวดาวประจำราศีนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีความเรียกว่ามุทะลุดุดัน
ค่ะ มุทะลุนะคะโกรธง่ายหายเร็วนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
อืม เอ่อไม่กลัวใคร อ่า เรียกว่าด้านกามารมณ์ก็จะมีความสามารถเป็นพิเศษ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ นี่คือชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะ ตอนนี้อาจารย์ดาวประจำตัวนะคะ
ค่ะ
ไปสถิตอยู่ที่ภพกระดุมพระอาจารย์
ค่ะ
อ่า จะเกิดอะไรขึ้นยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ดาวประจำตัวของท่านนะคะ คนลัคนาราศีเมษในช่วงนี้นะคะสถิตที่ราศีพฤษภนะคะเรียกว่าภพกระดุมพระเป็นภพที่สองของลัคนานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าสุญญพาหะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทายตามเรื่องราวของภพเรือนนะคะตัวเองเนี่ยตนุเนี่ยอยู่กระดุมพระนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้มุ่งมั่นในเรื่องการทำมาหากินนะคะ แสวงหาผลประโยชน์รายได้อยู่ในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
มาตรฐานตรงนี้เป็นราชาโชคและปรเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ช่วงนี้อาจจะทำเพื่อคนอื่นด้วยนะคะ เนื่องจากปรเกษตรนี่ก็หมายถึงว่าทำเพื่อคนอื่นด้วยนะคะ
ค่ะ
หาเงินหาทองนะคะ เพื่อเอ่อช่วยเหลือคนอื่น แต่ก็ได้โชคด้วยเนื่องจากมาตรฐานเป็นราชาโชคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเองเนี่ยมีโชคมีเสน่ห์ในช่วงนี้ด้วย
ค่ะ
นะคะ แต่สิ่งที่ไม่ปกติค่ะอาจารย์
ค่ะ
การโคจรของดวงดาวขณะนี้เนี่ยพักถอยหลังนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าพักเอ่อถอยหลังเนี่ยมาตั้งแต่ สามสิบ ตุลาคม ตั้งแต่อยู่ที่ราศีมิถุนมาแล้ว
ค่ะ ข้ามราศี
นะคะ ตอนนี้พักข้ามราศีนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าพักราศีนะคะ มาที่ราศีพฤษภนะคะตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
และนะคะจะโคจรพักถอยหลังจนถึงวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงการโคจรครบรอบการถอยหลังของดาวพระอังคาร
ค่ะ
สอง ปี สอง เดือน หนึ่ง ครั้ง
ค่ะ
นะคะ ฉะนั้นเนี่ยจะมนต่อนะคะถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะคะอาจารย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้เรียกว่าดาวพระอังคารมีปัญหา
ค่ะ
นะคะ โคจรไม่ปกติ แล้วก็พักราศีข้ามมาที่ราศีพฤษภ
ค่ะ
ยาวถึงปีหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดที่ดีก็คือโคจรพักอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าไม่เสีย
ค่ะ
นะคะ แต่นะคะการถอยหลังคือความไม่คืบหน้า
ค่ะ
ก็ทำให้ท่านเนี่ย ท้อ เอ่อ เหน็ดเหนื่อย ท้อถอย
ค่ะ
นะคะ บางท่านก็ทบทวนคิดในเรื่องการทำมาหากินคิดมาก
ท้อแท้ ค่ะ ค่ะ
วิตกกังวล
ค่ะ
นะ ไม่สบาย
ค่ะ
นะคะ เนื่องจากดาวถอยหลังนี้ก็เรียกว่าอ่อนกำลังเหมือนกัน
ค่ะ
นะ
แล้วก็ไม่มีแรง
ไม่มีแรง
อ่า แต่โชคดีที่ว่าเป็น เอ่อ ราชาโชค ก็มีจุดนี้ที่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่ายังดีอยู่
ยังดีอยู่นะคะ
อ่า แล้วก็ยัง ยังเรียกว่าได้มาตรฐาน มาตรฐานสองมาตรฐานตอนนี้
ค่ะ
ได้มาตรฐานเป็นพระเกษตร
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาตรฐานเป็นราชาโชค ก็ได้อะไรมาง่ายๆเหมือนกันอาจารย์ช่วงนี้
ได้อะไรมาง่ายๆเหมือนกัน แต่ก็ต้องจ่ายออกเหมือนกันเนื่องจากดาวพระอังคารนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้มาแล้วก็ไปทำให้ผู้อื่น
ทำให้ผู้อื่นนะคะ
ค่ะ
ดาวพระอังคารมาจากเจ้าเรือนมรณะด้วยเพราะฉะนั้นก็มรณะมากระดุมพระ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แปรสภาพมาแล้ว
แปรสภาพ
ค่ะ
นะ จ่าย
ค่ะ
ได้มาก็จ่าย
อ่า ได้มาก็ออกไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่า อ่า ทำเพื่อผู้อื่น ให้ผู้อื่นได้สบาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ตนเองอาจจะ เอ่อเหนื่อยหน่อย
เหนื่อย
แล้วก็ท้อแท้ แล้วก็
ท้อแท้ ทบทวน
ทดถอย ถดถอย
ถดถอยคิดมาก
เออ นะคะช่วงนี้เออ แล้วก็แต่ดาวอีกองค์ให้คุณอาจารย์ตอนนี้นะคะ
นะคะ ค่ะ
คือดาว ดาวพระเสาร์อาจารย์ตอนนี้
ค่ะ
ดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์ ดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนกรรมะอาจารย์
ค่ะ
สามสิบ ปีมีครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
ดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนกรรมะ แล้วก็เจ้าเรือนราพะอาจารย์ตอนนี้โคจรมาสถิตที่ราศีมังกรเป็นภพกรรมะ กรรมะ การงานเป็นไงบ้างคะอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ พระเสาร์เนี่ยอยู่ที่ภพกรรมาเนี่ยมานะคะ ตั้งแต่ปลายปี หกสาม มาแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องงานของคนเมษนะคะ
ค่ะ
ถือว่ามีงานให้ทำอย่างแน่นอน
ค่ะ
เนื่องจากมาตรฐานตรงนี้เป็นเกษตร
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสาร์อยู่ภพที่สิบนะคะ ดาวพระเสาร์เนี่ยให้คุณลักษณะนะคะ อดทน เนิ่นนาน
ค่ะ
นะ วิตกกังวล คิดมาก เครียดนะคะ
ค่ะ
ต้องออกแรง ต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ กว่าผลลัพธ์ที่จะออก
ค่ะ
นะ ต้องใช้เวลานะคะ เพราะฉะนั้นมีงานให้ทำ แต่ว่าท่านต้องออกแรง ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ กว่าจะรอคอยนะคะ เก็บผลิตผลเนี่ยใช้เวลา
ค่ะ ค่ะ
นะ เนิ่นนานหน่อย
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นจุดที่ดีของคนลัคนาราศีเมษที่ยังมีดาวประธานฝ่ายปรับเคราะห์เนี่ยให้คุณอยู่
ค่ะ
นะคะ เพียงแต่ว่าผลของเรียกว่าอิทธิฤทธิ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ท่านต้องเหน็ดเหนื่อย
ค่ะ
นะ ช่วงนี้ท่านก็จะวิตกกังวลในเรื่องงาน
เรียกว่าเหงื่อไม่ไหลได้ไม่ได้เงิน
ด้วย ใช่ค่ะ
ต้องเหงื่อไหลใครย้อย แล้วก็ต้องใช้เรียกว่าพลังกายพลังใจมากอาจารย์ ช่วงนี้ถึงจะได้เงินมา
ใช่ค่ะ
เมื่อได้มาแล้วก็คุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ได้มาแล้วก็ได้มาแน่นอน
ใช่ค่ะ
ได้มาจริงๆ
ใช่ค่ะ
ได้มาด้วยความมั่นคง
ใช่ค่ะ
นะคะ สามสิบ ปีอาจารย์ถึงจะมีครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องกอบโกย
ใช่ค่ะ กอบโกยฟันฝ่าเหน็ดเหนื่อย
เออ ให้ได้
นะคะ ให้ได้นะคะถึงแม้ว่าบางท่านเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องงานในช่วงนี้
เออนะคะ ค่ะ
นะคะ แต่สมัครงานนะคะก็ยังได้งานต่อเนื่องเนื่องจากกรรมะเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ ค่ะอาจารย์ก็
ธรรมะเป็นเกษตรแล้วก็
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาจากภพลาภะด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ได้งานได้เงินได้อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ใช่ค่ะ
ได้อย่างเขาเรียกว่ามิตรให้การช่วยเหลืออย่างดีในเรื่องการงาน
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเหนื่อยนะคะ ต้องอดทนต้องรอคอย ต้องเรียกว่าฟันฝ่าไปให้ได้ แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน มีอะไรอีกไหมคะอาจารย์
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ดาวพระเสาร์เนี่ยจะโคจรอยู่ที่ภพกัมมะไปจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็อีกไม่นานแล้ว
ค่ะ
นะคะ พระเสาร์เนี่ยจะยกย้ายเข้าที่ราศีกุม
ค่ะ
นะคะ เป็นมาตรฐาน เอ่อ
เป็นลาภะ
ก็ยังเป็นเกษตรอยู่
ค่ะ
ถือว่าเป็นเกษตรอยู่นะคะแล้วก็อยู่ในเรือนคู่มิตรด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็อยู่ในภพลาภะด้วยค่ะ
ค่ะ เรียกว่าตอนนั้นยังไงบ้างคะอาจารย์
ถือว่าตอนนั้นยังดีอยู่นะคะ
ค่ะ
เสาเป็น สิบเอ็ด แก่ลัคนา
อ่า อ่า
นะ กัมมะลาภะ โอ้โห เรียกว่าได้โชค
งานเยอะ
มีโชคนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าดีกว่า เอ่อ กัมมะเป็นเกษตรอีกนะคะช่วงกัมมะเป็นเกษตรนี้เหน็ดเหนื่อยนะคะ
ค่ะ อ่า
งานเยอะงานมากจริง แต่ต้องออกแรง
ค่ะ
นะคะ แต่ดาวพระเสาร์นะคะ โคจรไปที่ราศีกุม เรียกว่าเรือนคู่มิตรนะคะ แล้วก็เป็นธาตุลมด้วยตรงราศีกุมเนี่ยนะ เรียกว่าถูกธาตุ
ค่ะ เออ
นะคะอาจารย์
ยิ่ง ยิ่งท่านใดที่เป็นชาวราศีเมษ หรือลัคนาราศีเมษที่มีดาวพระราหูตั้งรับอยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่ที่ราศีกุมเนี่ย
อ่า
เมื่อดาวพระเสาร์โคจรไปทับเนี่ยตรงนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกได้โชคเทวฤทธิ์อาจารย์
ค่ะ ค่ะ
โชคเทวฤทธิ์เนี่ยได้โชคใหญ่ ได้ลาภใหญ่
ได้โชคใหญ่คู่มิตรใหญ่
เอ่อ คู่มิตรใหญ่ได้โชคใหญ่ลาภใหญ่ก้อนโตนะตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
เรามาว่ากันอีกทีนึง
ค่อยมาว่ากันนะคะ
เออ นะคะ นี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์ตอนนี้ที่โคจรอยู่ที่ราศีมังกร แล้วก็อีกระยะหนึ่งวันที่หนึ่งมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ก็จะโคจรไปที่สถิตที่ราศี
กลุ่ม
กุม ซึ่งเป็นภพลาภะนะคะ
มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอย่างแบบดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ
เออ อืม นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะ เราไปตอนดาวอีกองค์เลยค่ะอาจารย์ ดาวพระราหู
ค่ะ
ดาวพระราหูซึ่งมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมภพลาภะนะคะ ตอนนี้โคจรไปสถิตทับลัคนาเกิดอาจารย์ ทับดาวอาทิตย์กำเนิดจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ พระราหูนะคะ โคจรทับลัคนานะคะ ฉะนั้นเนี่ยพระราหูมาจากเจ้าเรือนลาภะนะคะ ลาภะทับลัคนะคะมาตรฐานตรงนี้เป็นเทวีโชค
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในจุดที่ดีนะคะ มาตรฐานเทวีโชคนะคะ ได้โชคจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่มีอำนาจนะคะ หรือได้โชคจากของสวยของงามนะคะ
ค่ะ
จุดตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่ดี เนื่องจากลาภะเนี่ยเป็นภพเรือนที่ดีนะคะ
ค่ะ
ทับลัคนา แต่จุดที่ต้องระมัดระวังดาวพระราหูเองเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์
ค่ะ
นะคะ เป็นดาวบางครั้งนี่เขาเรียกว่าเป็นดาวเชื้อโรคด้วย โรคภัยด้วยนะเพราะฉะนั้นเมษหลายๆคนนี่ก็มีโอกาสที่จะป่วยนะบางท่านก็ป่วยด้วยโรคโควิด
ค่ะ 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 ค่ะ
ภูมิแพ้นะคะโรคลม
ค่ะ
โรค เอ่อ ตับอักเสบอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ
อาหารไม่ย่อยต่างๆนะคะกรดไหลย้อนนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยก่อนนี้ไม่เคยเป็นนะคะ
ค่ะ
แต่พอพระราหูทับเนี่ยก็กลับมาป่วย
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพอนามัยของท่านด้วย นะคะแต่ในจุดที่ดีก็คือลาภะทับลักษณ์มีคนช่วยเหลือมีมิตร
อืม อ่า
ผู้ให้การช่วยเหลือนะคะเป็นบุคคลที่เป็นพระราหูผู้มีอำนาจนะหรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงที่มีอำนาจ
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะคะ ราหูอยู่ที่ราศีเมษ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นดาวยงยศด้วยเพราะฉะนั้นนะคะทำให้ท่านเนี่ยนะคะอาจจะได้ยศได้ตำแหน่งในช่วงนี้ด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
ก็ราหูเนี่ยมาทับลัคนาแล้วก็มาทับอาทิตย์กำเนิดสำหรับชาวราศีเมษนะซึ่งมีดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งนะคะอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยเมื่อดาวพระราหูโคจรมาทับนะคะตรงนี้ก็จะมีการร้อนอกร้อนใจตามคัมภีร์จักรทีปนีบอกว่าราหู
ค่ะ
อสุรินทราหูจรจักรากรคุมเลงระวิวรจะพทุธลาภาศัตรูจะเมียงมาก
ค่ะ จะวิวาทวิวาทา จากบุตรภรรยาก็ตะโกงทะทงกาย
เออเพราะฉะนั้นก็จะร้อนอกร้อนใจ
นะคะ ใช่ค่ะ
นะคะ เรียกว่าจะเจ็บตาปวดตาก็ได้อาจารย์แล้วก็จากบ้านจากลูกจากหลานประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็เมื่อราหูทับลักษณ์ด้วยก็จะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าแต่มาจากภพลาภะเนี่ยก็โอเคอาจารย์พูดถึงตรงนั้นนะคะก็ได้ลาภ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ลาภ
แล้วก็ได้รับความสำเร็จแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยดูแลสุขภาพตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะคะดูแลสุขภาพตนเองดูแลสุขภาพบุคคลในครอบครัวนะคะจะเจ็บจะป่วยจะไข้ได้
ค่ะ
แต่ก็มาตรฐานดีอีก
ได้โชค
ก็ได้โชคอีกเอ่อเทวีโชคแล้วก็ได้ดาวยงยศ
เทวีโชคนะคะ ใช่ค่ะบางท่านนี่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลนะคะ
ใหญ่
ใหญ่ๆบางท่านนะคะช่วงนี้จะมีความโลภเป็นพิเศษ
ๆค่ะ ค่ะ
ต้องระมัดระวังจะโดนหลอกด้วยนะคะ
เออเออระมัดระวังเนื่องจากดาวพระราหูเนี่ยเกี่ยวกับของผิดกฎหมาย เกี่ยวกับผู้มีอิทธิพล
เงามืดเงามัว
เอ่อเกี่ยวกับของแบบสีเทาๆ
นะคะ สีเทาๆ
เอ่อเพราะฉะนั้นก็ เรียกว่าให้ ระมัดระวังละเอียดถี่ถ้วนหน่อยก็จะดี
จะดีนะคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ
อ่า
ยังเกิดคลาดนะคะอุปราคาที่ราศีเมษนะคะอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุอุบัติภัยซึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
คลาดอุปราคาก็จะเกิดที่ราศีเมษอีกครั้งเนี่ยนะคะเดือนเมษายน
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คือปีหกหก
ค่ะ
นะคะ
แล้วต้อง
ซึ่งพระราหูก็ยังอยู่ที่ลัคนานะคะวันที่ยี่สิบเมษายนนี้เกิดนะคะสุริยุปราคาที่ราศีเมษอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะเต็มดวงไหมคะอาจารย์
เอ่อใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพอนามัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็ช่วงนี้ก็โควิดกำลังระบาดแล้วก็
ค่ะ
สำหรับหลายๆท่านนะคะเมื่อดาวพระราหูมาทับลัคนาหรือมาทับอาทิตย์เนี่ยระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเรื่องลมด้วยอาจารย์
เรื่องลมเรื่องชื่อเสียงนะคะ
เอ่อเรื่องชื่อเสียง
นะคะ
เนื่องจากพระอาทิตย์เกี่ยวกับชื่อเสียงเกี่ยวกับพระราหูก็เป็นธาตุลมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลมลมเรื่องเนี้ยอีก
ค่ะ เรื่องตา
เอ่อเจ็บตาได้ปวดตาได้ปวดศีรษะได้
ใช่ค่ะ มีศัตรู นะคะ
เออนะคะ แล้วก็ทั้งมฤตยูทั้งดาวราหูทีนี้สององค์เลยอาจารย์นะคะ
ใช่ค่ะ
มาทับอาทิตย์กำเนิดมาทับลัคนาเกิดระมัดระวังจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผัน ทั้งในเรื่องโชคลาภด้วยได้โชคลาภใหญ่ๆ
ค่ะ
แล้วก็ได้เจ็บมีโอกาสเจ็บตัวด้วย
เจ็บตัวนะคะ
เอ่อต้องดูแลสุขภาพตัวเองเป็นพิเศษนะคะอาจารย์อาจารย์ฝากอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ พระราหูจะทับลัคนาคนราศีเมษ ลัคนาราศีเมษไปจนถึงนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
นะ ถือว่าในเรื่องสุขภาพต่างๆนะคะ ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าราหูไปวินาศก็ยังมีไอของราหู
ค่ะ อืม
อยู่หลังลัคนาก็ยังต้องระวังไปอีกหนึ่งปีครึ่งหลังจาก สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ค่ะเรียกว่าต้องระมัดระวังอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนที่ดีก็มีส่วนที่ต้องระมัดระวังก็ต้องระมัดระวังนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูที่สถิตอยู่ที่ราศีเมษซึ่งทับลัคนาเกิดและก็ทับอาทิตย์กำเนิดของชาวราศีเมษนะคะค่ะอาจารย์ตอนนี้เราก็
ค่ะ
มีดาวที่เมื่อสักครู่เราคุยถึงเรื่องดาวบาปพระเคราะห์ ตอนนี้เราไปคุยถึงเรื่องอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีแต่ตอนนี้พักก่อนสักครู่ค่ะพักก่อนสักครู่ค่ะ
ค่ะ